เคล็ดลับนะคะการเลือกสกินแคร์ให้เหมาะกับผิวคุณสำหรับคนที่ผลิตแบรนด์นะคะมือใหม่นะคะควรที่จะต้องทราบข้อมูลเหล่านี้ด้วยเพื่อจะได้สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ตัวแรกนะคะเนื้อ essence นะคะมีลักษณะคล้ายเจลนะคะมีส่วนผสมของน้ำแล้วก็สารละลายที่เบาบางมากนะคะ มักจะมีการดูดซึมเร็วแล้วก็มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยทันที ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวผสมผิวมันผิวบางแล้วก็ผิวแพ้ง่ายค่ะ ตัวที่สองนะคะเนื้อเซรั่มตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายน้ำนะคะ มักจะมีความเบาบางแล้วก็รวดเร็วในการดูดซึมเข้าสู่ผิว มีความเข้มข้นด้วยสารบำรุงที่สูงกว่าเนื้อครีมนะคะ แล้วก็โลชั่นทั่วไป ตัวเนื้อเซรั่มนี้เหมาะกับคนที่มีผิวแห้งแล้วก็ผิวผสมค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เนื้อโลชั่นค่ะ มีลักษณะเป็นครีมหรือเหลวนะคะ ที่มีความเข้มข้นระหว่าง essence และก็ครีมค่ะ ตัวนี้จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวธรรมดาแล้วก็ผิวผสมค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เนื้อเจลมีลักษณะเป็นเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะเมื่อทาแล้วจะสัมผัสได้ถึงความเย็นสดชื่นจับเกาะผิวแล้วก็เก็บตัวได้ดี ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ไปที่มีผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เนื้อครีมจะมีลักษณะเป็นครีมหนืดเนื้อสัมผัสเข้มข้นช่วยในการบำรุงผิวนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เป็นอย่างดี ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งแล้วก็ผิวธรรมดาค่ะ ใครนะคะสนใจนะคะในเรื่องของการจะเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์หรือสนใจผลิตแบรนด์สกินแคร์นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษากับเราได้ฟรีเลยค่ะ